ไข่ราดเลยป่ะ
ผมจะทำข้าวจี่ครับผม นี่ครับ
โอ้ย
อีสานครับ นี่
โอ้ไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเลยเอ้า
นี่ ครับ เอ้ยข้าวจี่เหรอ
กินบ่ล่ะเฮ็ดแนวน่ะดำบ่นี่
นี่ครับ โอ้อันนี้ดำหมดเหรอ โอ้ยดำหมด
บ่แม่น ไม่ใช่ใช่
ดำดิ
นี่ข้าวจี่ครับข้าวจี่
ในงาในงาในงา
ข้าวจี่ขอดูครับผลงานโอเค
เขาจีใส่ในงาก็ว่า
ครับนี่ครับข้าวจี่ครับ คนอุบลครับ โอ้โหร้อนโอ้ยน่ากินไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าคนแนว
เดี๋ยว จะมีใส่ไข่ด้วยเด้อคอยดูเด้อ นี่
รอให้
อ้าวเชฟปิดกระมังอร่อยอร่อยครับผมเปิดเลยครับข้าวจี่ครับผมเปิด โอ้ เรา
โอ้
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 โอ้โหเลี้ยงห้ามห้ามเลี้ยงห้ามห้ามตอนนี้เราต้องใส่ไข่หน่อยนึง
เอาแสลงเหมือนกันเลย โอ้ นี่แหละ โอ้ย
อันนี้ไข่อะไร
ฮะ
ไข่หามไม่ไข่เป็ดไข่ห่าน
ไข่เยี่ยวม้าไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
ไม่
เอาแล้วครับ
เราต้องจุ่มเราต้องจุ่ม
จุ่ม
จุ่ม
เราจุ่ม
เออเราจุ่ม
จุ่ม
เรา
นี่เราต้อง
พลิกหน้าพลิกหลัง
จุ่ม
จุ่มลง
พลิกหน้าพลิกหลัง
เออ
ข้าวจีเนี่ยของแท้
แล้วก็วาง
ข้าวจีเราก็จึงจุ่ม
ข้าวจีจุ่ม
นี่เฮ้ยไข่ยังไม่แตกเลย
เสร็จ
ไข่ยังไม่แตกดีเลยเนี่ย
นี่ข้าวจีของแท้
ไม่ใช่ไปแตกได้ไงยังไม่ได้อาบน้ำท่าเลย
ต้องล้างไข่ล้างหำล้างเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เราออกคลิปเราพูดไม่ได้ เนี่ยโอ้ย
ว่าเป็นตะหน่าย
อันนี้ราดเลยป่ะราดก่อนเหรอค่อยพลิก
ไม่ใช่เขาจุ่มหมดเลย
อ่ะ
เอาลงเลยจุ่มเลยตัวนี้เลยที่แซ่บ
ราดเลยราดเลย
จุ่ม
นี่โอ้ยจุ่มเลยนี่ตัวนี้นี่โอ้
ที่แซ่บโอ้แผ่นใหญ่แล้วเนี่ย
มาคำหน่อย
ตัวนี้เนี่ย
อ๋อที่กลับที่
บักครับ บักหำเลยนี่ว้ายของบักหำนี่นี่ของหำแห้
โอ
มาคำแรกอะ
ล่เด้อนี่เด้อหำแหล่เด้อครับเด้อนี่หำแหล่เด้อไอ้หำแหล่เด้อนี่เด้อ
โอ้โห ข้าวจี่ของแท้ นี่แหละ
จำไม่มัน
โอ
หำแหล่จองเลยนี่เด้อ
ทั่วแล้วก็ลาดนี่นะ
้
นี่
ย
ราดราดราด
หาดเลย
ฮะ
ราด
เออลาดให้
ของหำแหล่นี่หาดเลยเด้อหำแหล่นี่เด้อ
ทั่ว
นี่
ฟังดูแล้วฟังแก
ว้าย
ดู
นี่หำแหล่
จะแดกได้ไม่ได้ก็ขอดูเด้
ได้แล้วได้แล้ว
ร้อยก็แซ่บแล้ว
อ
ไอ้ตัวใหญ่
เอางวมเอางวมไหมเอางวมงวม
เอามาคุ้มเอามาคุ้ม
งวมไม่คุ้ม
งวม
เอามางมไหมเอามา
เอาอะไรมางวม
งวมงวมงวม
งมไหม เอามางมไหมเหมือนเดิม
เอามางวม
เอามางมไหม
เอามางวม
เออ
งวม
นึกว่าเอาเมียมา
งวมไหมงวมเดี๋ยวอีกพักนึงเราคอยดู ผมจะเปิดแล้วครับตอนนี้ใส่ไข่ใส่หมูเอ้ยไม่มีหมูมีแต่ไข่อ้าวดูครับ เอา เปิดค่อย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 เปิดค่อยเปิด
ร้อนหัวหน้า
ค่อยเปิด ค่อยเปิด
อันนี้ก็มาหับตะกี้
วางไว้ก่อน
ค่อยเปิดครับดูครับเป็นไงครับข้าวจี่
ใส่ไข่
ยัง
ใส่ไข่ของอุบล
เปิดละ
ครับ ค่อยเปิดครับลุง
ว้าว
อ๋อว้าว
ว้ายเหรียญ
เลี้ยงหำหามเลี้ยงหำหืม
โอ้ย พลิกขึ้นมาพลิก
กลับแล้วจะไล่ผม
พลิก
ขึ้นมาดิ
ขึ้นมา
โอ้ยดูหน้าตาดิ
โอ้ ต่ำ
โอ้ยเป็นแต่เสียบแต่ว่าเด้งต่ำมาอีก
โอ้ น่าแสบแล้วโอ้มีต่ำมีสูงด้วยตายแล้วโอ้ยข้าวเจียบอ้า
ไฮโลไฮโลขึ้นเลยมีตาเป็นสูง
ว
ไฮโล
เอา
โอ
ขึ้นเลย
้
ทำไงต่อ
เอางุมเอางุม
ง วม
งมงมต่อ
เอองุม
ต่องวมต่อ
อืม
อันนี้ก็กินได้ใช่ไหม
ยัง
เอายางใช่ไหมงวมต่อเดี๋ยวคอยดูต่อไป กลับอีกหน้านะคอยดูครับว่าเป็นไงครับ มันจะเหลียงหุยหุยหรือเหลียงเฮิมเฮิม หุยหุยบ่
อุ้ย
เหลียง
ยังหุย
โอ้ย
โอ
หุย
สวยสวย้
ยเหลียงหุยหุยโอ้ยข้าวจีข้าวจีบนโอ้ยเอามือจะไปจับที่มันร้อน
กลับอีกนางมา กลับอีกนาง อ้าว ไม่
โอ
นิ้วห่วงกู้
ยกินได้บ่
ฮะ
กินได้มั้งเนี่ย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอ
อบให้มัน
้
อย่าเพิ่งกิน
แห้งก่อน
โอ้โหร้อน
ได้แล้วกินได้แล้ว
โอ้กินได้แล้ว
กินได้แล้วครับ
เอา
ชิมเลยชิมเลย
ชิม
เอาชิม
เป็นไอ้สาธิต
ใครชิมครับผมชิม
เอาจับชิมเลย โอ้ยเข้าอุบลโอ้ยชิมว่ะ
โหลน
สาธิต
เอากินกินกินไม่ต้องเป่าเอากิน
ไม่ต้องเป่า
โอ้
เอาละ
ก็ปอกกระทะก่อนเนาะ
ทดลองมาอ่ะ โอ้ยเอา
ปอกกระทะก่อนปอกกระทะปอกกระทะก่อน
ไม่เอากินเลย
เออ
อ๋อ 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 เป็นไง
โอ้
เป็นไง
อ๋อ
เอาบอกหน่อย
ข้างมา
บอก บอกผู้ชมหน่อยเป็นไง
อืม
รสชาติเป็นไง
แซ่บ
โอเคครับขอบคุณครับผม